ต่อมเผือกทำงานหนักมากเมื่อมดดำอยากรู้หนักหลังแองจี้เปิดประเด็น2ดาราดังใกล้คลอดแต่ไม่มีใครรู้ ทำเอาเป็นประเด็นร้อนสนั่นโซเชียลที่ชาวเน็ตตามเผือกกันไม่ได้นอนเมื่อแองจี้โปรดิวเซอร์รายการข่าวใส่ไข่ได้เปิดประเด็น2ดาราดังใกล้คลอดแต่ไม่มีใครรู้ โดยเผยว่าเป็นดาราระดับที่พอเอ่ยชื่อแล้วทุกคนต้องรู้จัก ซึ่งก็มีการใบ้เพิ่มเติมว่าคนแรกอายุอานามแล้วก็วัยเนี่ยใกล้เคียงกับมดดำคชาภาเธอเป็นนักแสดงอิสระมีผลงานออกหน้าจอแทบจะทุกวันแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเนี่ยท้องใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ซึ่งจากคำใบ้แล้วก็ข้อมูลดังกล่าวก็ทำเอามดดำถึงกับอยากรู้เป็นอย่างมากจนไม่เป็นอันทำงานเลยทีเดียว แต่ต่อมาทางเพจใต้เตียงดาราก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าตอนนี้หูกระดิกไปหมดแล้วค่ะชีแองจี้อย่าว่าแต่มดดำที่บอกว่าใครวะฉันเองก็งงอยู่ว่าใครวะเหมือนกัน เมื่อชีแองจี้โยนหม้อเผือกหม้อใหญ่มาให้ บอกมีดาราท้อง2คนแต่ชาวโซเชียลไม่รับรู้ คำใบ้ก็คืออายุพอๆกับมดดำไปออกรายการมดดำบ่อยๆดังระดับประเทศเล่นละครตลอดแต่เป็นฟรีแลนซ์นะ แล้วก็มีปรอด้วยนะเธอปรอก็คือมีอายุ30บวกคนหนึ่งยังไม่แต่งงานกับอีกคนหนึ่งเนี่ยอายุ40บวกมีลูกเพิ่มเฉยๆโอ้ยเรียกได้ว่าขอบตาดำไม่ได้นอนอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ